รอแป๊บนะทุกคน นางสนมของจักรพรรดิมีบางอย่างจะพูด องค์ชาย ข้าอยู่นี่ คดีของชิงนามะอยู่ในความรับผิดชอบขององค์ชาย ทำไมองค์ชายถึงยังไม่รีบปิดคดีอีก คดีนี้สำคัญมาก และยังมีหลักฐานที่น่าสงสัย ข้าคิดว่าต้องมีคนอยู่เบื้องหลังแน่นอน ไม่ใช่ว่าข้าไม่อยากรีบปิด นักโทษชิงนามะแขวนคอตายเพราะกลัวความผิด หลักฐานมันก็แน่ชัดอยู่แล้ว องค์ชาย ข้ามีบางอย่างจะถามท่าน ขันทีเสี่ยวเวงจื้อ จงออกมาข้างหน้า จงพูดในสิ่งที่เจ้ารู้มาให้องค์ชายฟัง เมื่อวานในห้องนอนของชิงนามะ ข้าพบเอกสารที่เธอและเผ่าของเธอตั้งใจจะก่อกบฏ หลักฐานสำคัญขนาดนี้ ทำไมเจ้าไม่เอาไปส่งที่กรมอาญา ทันทีที่ข้าพบ ข้าก็ถูกหยุดโดยองครักษ์ขององค์ชาย องค์ชายทรงสกัดหลักฐานสำคัญ ข้าจึงสงสัยว่า องค์ชายจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการกบฏครั้งนี้ด้วย เจ้าขันที บังอาจพูดเรื่องไร้สาระที่นี่ องค์ชาย บิดาของท่านป่วยหนักและไม่สามารถปกครองได้ เจ้าอยากได้บัลลังก์นี้ถึงกับต้องสมรู้ร่วมคิดกับเผ่าอื่นเลยเช่นนั้นหรือ อะไรนะ องค์ชายสมรู้ร่วมคิดอย่างนั้นเหรอ
ท่านว่าเป็น
องค์ชายหรือไม่ อะไรกัน ไม่ใช่นะ ข้าไม่ได้ พระสนมของจักรพรรดิก็กล่าวเกินจริงไปแล้ว
ฮะ
เอ๊ะ องค์ชายเป็นเพียงผู้ภักดีต่อกฎหมาย จึงไม่อยากปิดคดีอย่างเร่งรีบ ช ช ชิงนามะ เธอ เธอยังไม่ตายอย่างนั้นเหรอ พะ พะ ผีหลอก ไม่ มันเป็นไปไม่ได้ ข้าเห็นด้วยตาของข้าเองนี่ ว่าเธอ ชิงนามะ เธอคิดจะทำอะไรกันแน่นะ ใจเย็นๆก่อนทุกคน ในเมื่อชิงนามะก็อยู่ที่นี่แล้ว เราก็ควรฟังสิ่งที่เธอจะพูดเช่นกัน อืม น่าสนใจ เปิดม่านให้ข้าสิ ไหน เจ้าลองพูดมาสิ ว่าเจ้าจะแก้ตัวว่าอย่างไร ข้าก็อยากจะรู้เหมือนกัน ว่าเจ้าจะใช้แผนการอะไรในการแก้ข้อกล่าวหาข้อนี้ ถ้างั้นก็รอดูได้เลย เพราะข้ามีหลักฐาน ว่าแต่เจ้าขันที เจ้ายังจำสิ่งนี้ได้อยู่หรือไม่ นี่ นี่คือจดหมายที่ข้าพบในวันนั้น นี่เจ้ายังคิดจะแก้ตัวยังไงอีก หลักฐานนั่นมันถูกพบในห้องของเจ้า อาจจะมีคนจงใจใส่ร้ายข้าก็ได้ เพราะจดหมายนั่นไม่ใช่ของข้า มีหลักฐานอะไรมาพิสูจน์ว่ามันเป็นของข้ากันล่ะ พวกเราไม่ได้โง่นะ ใครจะกล้าทำเรื่องแบบนั้นกัน ชิงนามะ เจ้ากำลังจะตายอยู่แล้ว เลิกพูดเรื่องไร้สาระได้แล้ว ฮ่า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  องค์ชาย ชิงนามะต้องการจะพูดอะไร ข้าน้อยไม่เข้าใจและสับสนกับเธอ รอก่อน ข้ามั่นใจในตัวเธอ <laughs> มันช่างน่าขำเสียจริงสำหรับคนที่ปลอมจดหมายฉบับนี้ โง่จริง ถึงได้ทิ้งภาพร่องรอยนิ้วมือของตนเองไว้ทั่วจดหมายเช่นนี้ ไร้สาระ ในจดหมายนั่น มันจะมีภาพร่องรอยนิ้วมืออยู่ได้อย่างไร องค์ชาย ในจดหมายนั่นมีรอยนิ้วมืออยู่จริงๆเช่นนั้นหรือ ข้าก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน หัวหน้าเจ้า ท่านคงจะรีบ เพราะกลัวว่าจะมีคนมาเจอจดหมายนั่นเข้า ถึงได้เผลอทิ้งร่องรอยนิ้วมือไว้ทั่วจดหมายเช่นนี้ นี่ยังไงล่ะ รอยนิ้วมือ ฮะ เจ้ามันคนป่าเถื่อน ไร้สาระ พูดเรื่องอะไรไม่รู้ความ ข้าไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง หรือแตะต้องอะไรกับจดหมายนั่นเลย ดี จำไว้ให้ดีล่ะ ว่าเจ้าพูดอะไรไว้ นำของที่ข้าเตรียมไว้เข้ามาได้ พระสนมจะปล่อยให้ผู้หญิงบ้าคนนี้ทำอะไรไร้สาระเช่นนี้หรือ มันช่างเสียเวลาจริงๆ ความบ้าและความป่าเถื่อนของเธอจะทำให้พระสนมเสียชื่อเสียงได้นะ ไม่ต้องไปสนใจอะไรหรอก มันก็เป็นเพียงแค่กลอุบายของเธอเท่านั้น ว่าแต่ องค์ชาย ท่านเป็นผู้ค้ำประกันของข้าใช่ไหม ท่านสัญญาเองนี่ว่าท่านจะปกป้องข้าอย่างดีที่สุด ไม่ว่าข้าจะถูกหรือผิด องค์ชายก็ต้องมีส่วนร่วมในความถูกผิดนั้นด้วย ถูกต้องหรือไม่ ได้เวลาแล้ว ถึงเวลาใช้องค์ชายเป็นตัวต่อรอง นี่เป็นโอกาสเดียวที่จะฆ่านกให้ตายสองตัวด้วยหินเพียงก้อนเดียว หัวหน้าเจ้า เจ้าแน่ใจนะ ว่าในจดหมายนั่นไม่มีอะไรผิดพลาด พระสนมไม่ต้องห่วง ไม่มีปัญหาอะไรแน่นอน เร็วๆสิ พระสนม คนอย่างพระสนมที่หยิ่งผยองขนาดนี้ นางจะต้องตกลงอย่างแน่นอน ในเมื่อองค์ชายเชื่อมั่นในตัวชิงนามะ ข้าก็ยินดีจะตกลงตามนั้น ให้ท่านมีส่วนร่วมถูกผิดด้วยกันไปกับนาง โต๊ะ พู่กัน เหรียญเงิน และมีด ไหนกัน ในจดหมายไม่เห็นจะมีร่องรอยหรือรูปภาพอะไรเลย ข้าคิดว่าเธอคงจะเล่นกลให้พระสนมดูแล้วล่ะ ใช่ใช่ช่างน่าเสียดายที่องค์ชายก็สมรู้ร่วมคิดกับเขาด้วย โชคร้ายสำหรับประเทศนี้จริงๆ <laughs> ลายนิ้วมือของมนุษย์แต่ละคนล้วนมีเอกลักษณ์ ผ่านการดูดซับไฟฟ้าสถิตระหว่างสารคัดหลั่งจากนิ้วและโลหะจากชิ้นนี้ หลักฐานทั้งหมดมันก็จะปรากฏขึ้นมาในจดหมายฉบับนี้นั่นเอง เจ้าพูดอะไรไม่เห็นจะเข้าใจสักนิด สมกับเป็นเจ้าหญิงของคนป่าเถื่อน เหมาะที่จะไปแสดงละครอยู่บนท้องถนน เจ้าอยู่ที่นี่ก็อับอายผู้คนเปล่าๆ ใจเย็นๆก่อนสิ เสร็จแล้ว ถึงเวลาที่ข้าจะโชว์ปาฏิหาริย์อะไรให้ท่านดูแล้วแหละ
ฮะ อะไรกัน
ฮะ
ลายนิ้วมือ
หัวหน้าเจ้า ท่านบอกว่าไม่เคยแตะต้องจดหมายฉบับนี้ไม่ใช่หรอ ต่อให้ท้ายที่สุดแล้วข้าจะเป็นผู้เขียนจดหมายนี้หรือไม่ก็ตาม แต่ทำไมถึงมีลายนิ้วมือของท่านอยู่บนจดหมายนี้ด้วยล่ะ น่าสนใจจริงๆ ว่าไหมเพคะพระสนม คืนก่อนเกิดเหตุการณ์ตายของชิงนามะ พระสนม ข้าได้ข่าวมาว่าชิงนามะถูกจัดการเหมือนแขวนคอ และตอนนี้กำลังจะถูกส่งไปที่อี้จวงแล้ว ไม่จำเป็นต้องรายงานเรื่องไร้สาระแบบนี้ให้ข้าฟัง ในแผนของข้า เธอเป็นแค่หมากตัวเล็กๆตัวหนึ่งที่ไม่ได้สำคัญอะไรเลย แต่ว่าหากองค์ชายถูกโค่นลงนั่นสิ ถึงจะดีที่สุด เจ้าเตรียมจดหมายเรียบร้อยแล้วหรือยัง ข้าเตรียมเรียบร้อยแล้ว เชิญพระสนมชมได้ เอามาดูสิ
ผงเงิน วิธีการนี้ช่างยอดเยี่ยมจริงๆ มันทำให้มองเห็นลายนิ้วมือได้
แน่นอน นี่เป็นวิธีที่สืบทอดมาจากชนเผ่าของข้าเอง
ฝ่าบาท กรมอาญาจะเปรียบเทียบลายนิ้วมือ โปรดรอสักครู่ บ้าจริง ข้าไม่คิดว่านางจะสามารถตรวจสอบลายนิ้วมือได้จริงๆ
พระสนม ในเมืองนี้ ละครแบบนี้ ถือว่าไม่ธรรมดาเลยใช่ไหม ใช่แล้ว มันช่างเหมือนนิยายจริงๆ
เอ่อ พระ พระสนม ไม่เป็นไร คือว่า
หัวหน้าเจ้า เจ้าลืมไปแล้วหรือเปล่า ว่ามีใครบ้างที่สัมผัสจดหมายนั่นบ้าง ถ้ากรมอาญาได้หลักฐานลายนิ้วมือมาแล้วก็ เจ้าเข้าใจที่ข้าพูดใช่ไหม หัวหน้าเจ้า
ทุกคน ผลการเปรียบเทียบลายนิ้วมือออกมาแล้ว ในจดหมายมีลายนิ้วมือขององค์ชาย องครักษ์ขององค์ชาย ลายนิ้วมือของชิงนามะ และเรายังมีการตรวจพบลายนิ้วมือของคนอื่นๆอีกด้วย ลายนิ้วมืออื่นๆที่ว่านั่น มันเป็นของหัวหน้าเจ้า เนื่องจากชิงนามะได้พิสูจน์แล้ว ตามกฎของกรมอาญา เราจำเป็นต้องพิมพ์ลายนิ้วมือของทุกคนเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ แล้วนำมันมาเทียบเคียงกับลายนิ้วมือของคนอื่นที่เหลืออยู่ในจดหมาย เอ๊ะ นี่ยังมีลายนิ้วมือของคนอื่นอีกหรอในจดหมายนี้
เจ้าได้ยินที่กรมอาญาบอกแล้วนี่ ทำไมเจ้ายังยืนนิ่งอยู่ที่นี่อีกล่ะ หรือว่า จู่ๆเจ้าจะคิดถึงบ้านขึ้นมานะ หัวหน้าเจ้า คิดถึงแม่ของเจ้าที่อยู่ที่บ้านยังไงล่ะ
ขอบคุณหัวหน้าเจ้าที่ให้ความร่วมมือ เชิญท่านประทับลายนิ้วมือก่อนได้เลย ไม่ ไม่จำเป็น เขากำลังจะทำลายหลักฐาน หยุดเขา ฮ่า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  ข้ากินมันไปแล้ว ทั้งหมดนี้เป็นแผนของข้าเองที่ต้องการฆ่าชิงนามะ และยังต้องการฆ่าองค์ชายอีกด้วย
หัวหน้าเจ้าเป็นท่านจริงๆด้วยสินะที่ต้องการฆ่าองค์ชาย นำตัวเขาไปสอบปากคำอย่างเข้มงวด
พะยะค่ะพระสนม
หมดเรื่องแล้วข้าต้องการการพักผ่อน หากไม่มีอะไรแล้ว เชิญทุกคนกลับได้ เดี๋ยวก่อน พระสนม ดูเหมือนว่าท่านจะลืมอะไรบางอย่างไปนะ เจ้าไม่จำเป็นต้องเตือนข้าหรอกชิงนามะ ความจริงก็ปรากฏแล้ว เจ้ายังมีอะไรสงสัยอีกอย่างนั้นหรอ ขอบคุณพระสนม
นี่มันน่าทึ่งมาก ข้าไม่เคยคิดเลยว่าข้าจะชนะพระสนมชูได้ ชิงนามะ ข้าขอบคุณเจ้ามากจริงๆ
ท่านเทพธิดา ท่านสุดยอดจริงๆ ท่านช่วยข้าแก้หน้าได้เยี่ยมสุดๆไปเลย
แม้ว่าเจ้าจะไม่สามารถโค่นพระสนมลงได้สักทีเดียว แต่เจ้าก็หักแขนของนางไปได้ข้างหนึ่งเลยเชียวนะชิงนามะ
ว่าแต่ทำไมข้าไม่เห็นองค์จักรพรรดิเลย ไม่ว่านางสนมของจักรพรรดิจะแข็งแกร่งเพียงใด แต่มันเป็นไปไม่ได้ที่จะจัดการกับกิจการของรัฐโดยที่ไม่ผ่านจักรพรรดิ
ฮ่า เสด็จพ่อป่วยหนักเมื่อหกเดือนก่อน เขายังคงหมดสติอยู่เลย อ่า โคม่าอย่างนั้นหรอ
เพราะจักรพรรดิป่วยหนัก นางสนมก็เลยมีอำนาจเต็มที่เลยสินะ
อืม เจ้าอย่าไปพูดถึงมันเลย ข้ามีบางอย่างต้องไปทำ ข้าขอตัวก่อน อ้อ ข้าสั่งให้คนทำความสะอาดตำหนักจินเย่ของเจ้าแล้วนะ เจ้ากลับไปหามันไปใช้มันได้ตลอดเวลา
ฮ่า ได้อยู่คนเดียวสักที ตอนนี้ไม่มีใครอยู่แล้ว ข้าต้องรีบจัดการเคลียร์ทุกอย่างให้เสร็จ
เออ ถึงคิวของข้าสักที ผลการทำภารกิจ ไขข้อข้องใจของชิงนามะเรียบร้อย การประเมินผล ระดับ S แลกรับไอเทม อุปกรณ์ประกอบฉากระดับ S ธงแห่งความกล้าหาญ เวลาที่ใช้ได้ หนึ่งครั้ง โอ้ ได้ธงแห่งความกล้าหาญก็ไม่เลวนะ
หู นี่มันคือธงที่เทพในตำนานมอบให้นี่ เจ้ารู้จักสิ่งนี้ด้วยเหรอ งั้นรีบบอกข้ามาเร็วว่ามันคืออะไร แล้วใช้ยังไง ตกลงธงนี้มันทำอะไรได้บ้าง มันเป็นสิ่งที่ใช้เสริมขวัญและกำลังใจน่ะ เพิ่มขวัญและกำลังใจ แล้วมันจะมีประโยชน์อะไรถ้าแค่นั้นน่ะ
อ่า งั้นข้าไปแล้วนะ
เป็ด เอ้า กลับก่อนเลิกงานอีกเหรอเนี่ย ช่างเถอะ งั้นข้าจะกลับไปที่ตำหนักจินเย่แล้วพักผ่อนละกัน ถ้าผ่านป่าเล็กๆนี้ไปก็จะไปถึงคฤหาสน์ขององค์ชาย เฮ้อ แล้วทำไมคฤหาสน์ขององค์ชายถึงอยู่ไกลนักเนี่ย ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าจักรพรรดิเป็นคนออกคำสั่งนะ เอ๊ะ ทำไมข้ารู้สึกแปลกๆ ฮะ ข้ารู้แล้ว นางสนมของจักรพรรดิช่างดูถูกข้าจริงๆ ส่งนักฆ่ามาตั้งมากมาย เช่นนั้น พวกเจ้าอย่ามัวเสียเวลาอยู่เลย จะเข้าก็รีบเข้ามาซะ